ผมประสานสาขานนทบุรี P-SAVE มาติดตั้งนาวาร่า 2.5 แล้วทดลองวิ่งแล้วเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกขับแล้ว คันเร่งเบา แล้วก็ไมล์วัดรอบเนี่ยขึ้นไม่ถึง 2,000 เวลาเหยียบปกตินะ ที่ยังไม่ได้ติด วัดรอบเนี่ยมันจะขึ้น 2,000 ถ้าวิ่ง 80 90เนี่ยวัดรอบมันจะขึ้น 2,000 2,100 2,200 แต่เนี่ยเหยียบ ลักษณะเดียวกัน วัดรอบเนี่ย มันแข็ง ถ้าเทียบกับโตโยต้าเหมือนกับว่า วัดรอบเนี้ยมันจะไปเท่ากับโตโยต้าเลยเหมือนมาตรฐานของโตโยต้าตัวเนี้ยวัดรอบเนี่ยของ NISSAN NAVARA เนี่ยมันจะขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเข็มไมล์มันอ่อนไหมแต่ตอนนี้พอติด P-SAVE เข้าไป วัดรอบไมล์วัดรอบอะแข็งขึ้น แต่รถวิ่ง รู้สึกโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ให้ผ่าน